Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac in the bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เนาะจะมารีวิวตู้แอร์ Kioritz ไซส์หกร้อยลิตรนะครับผม
สวยเนาะคันนี้
สวยสวยมากครับ
โห
บรรยากาศเป็นให้เลยคือภาพสดๆเลยนะครับผม
สดสดร้อนๆเลย
อามาดูภายในกันเลยครับ จะแนะนำให้ดูว่ามันสวยกิ๊บเลยนะครับผม
นาน โชว์ภายในหน่อย
แค่หกร้อยแปดสิบแปดชั่วโมงนี้เนาะ
โอ้โหน้อยมากนะ
เออครับผมนี่ก็คือ
เอ๊ะ
นะผมจะเข้านะครับ
อ่ะ อ่ะ
นะครับจะแนะนำตรงที่ใช้งานนะ
อ่า
ร้อยตัวแอร์ Kioritz ก็อันนี้ก็คือเปิดปั๊มพ่นยานะครับก่อนใช้งานทุกครั้งต้องเปิดปั๊มนี่ก่อนแล้วก็มากดพัดลม
อ่า อ่า
รอบเครื่องแล้วแต่ชอบครับผม
แต่ชอบเลยใช่ไหม
จะเอา แบบ พันห้าหรือว่าสองพันก็ได้นี่คือรอบเครื่องนะครับแล้วแต่ เข้าตัวนี้อีกนะครับผม
ตอนนั้นเป็นเกียร์ใช่ไหม
อันนี้เป็นเป็นเป็น low high ครับผม
Low high M
low high M S
อ่า
L L นี่คือช้าสุดนะครับผมอันนี้เร็วนะครับนี่ตรงกลางคือว่างเลยอันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแอร์เนาะ
อ่า อ่า เออปรับ
เป็นแอร์ปรับแอร์นี่ก็มามาขวาก็คือปรับแอร์เย็น
ปรับพัดลม อ่า
แล้วแต่ทุกคนชอบว่าจะเอาแบบไหนนะครับผม
อ่า
เออแต่แอร์เย็นมากเลยครับส่วนนี้เป็นคันเร่งมือนะครับผม
หนาวเลยเนาะ อ่า
คันเร่งมืออันนี้คันเร่งเท้า
อ่า
ครับผมส่วนมากตอนใช้งานก็คือไม่ต้องเหยียบเท้านะครับ เร่งไว้คันเร่งมือเลยครับผม
อ่า
ครับ
อันนั้นติดเครื่อง
อันนี้ก็จะลองติดเครื่องให้ดูว่าเสียงเครื่องมันจะเป็นยังไงครับสำหรับผมแล้วสุดยอดสุดยอดสุดยอด
นะ
เออ
อันนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับติดได้เลย
ไม่ต้องเข้าหัวนะครับเอาเลย
อ่าอย่าพักติดเลย โอ้โหเครื่องเงียบๆเลยนะครับ อ่ะลองลองสักหนึ่งน้ำดู
ครับ
เดี๋ยวจัดไปโชว์หนึ่งน้ำนะครับ นะโอ้โหนี่ขนาดเปิดน้ำเปล่าอย่างเดียว ดู โอ้ความแรงคันนี้ไม่ธรรมดา ดูนะครับเครื่องนี่นิ่มๆเลย ออกตัวไม่มีกระชากนะครับรถคลัตช์ดีแน่นอนคันนี้ คันนี้ใช้งานมาเพียงหกร้อยชั่วโมงนะครับถือว่าใหม่มาก แถมรถได้เป็นรถหัวดำแล้วด้วยตู้แอร์ ราคานี่บอกเลยว่าถามว่าแพงไหม ก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับแต่ถ้าแลกกับสภาพรถแบบนี้ก็ถือว่าในราคาที่แบบ โอเคเลย เดี๋ยวพามาดูเครื่องกัน นี่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบนะครับ เครื่องใหม่ๆเลยปั๊มเป็นปั๊มเบอร์เก้าร้อยด้วยคันนี้ และพัดลมหลังสิบสองไฟ จัดจ้านเลยคันนี้ ท่านใดที่เลือกซื้อคันนี้ไปหรือกำลังดูรถตู้แอร์คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดูคัสซีทุกอย่างสวยใหม่ นี่ครับ ดู อืมคัสซีใหม่ๆเป็นไงแอร์เย็นไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคนถ้าใครได้นี่หล่อสามวันไม่อาบน้ำก็หล่อเลยนะครับผม
นานเกินการจริงๆนะครับ มาขอจบรีวิวเพียงเท่านี้พอ